สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวัน สูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ด กอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิต ป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล 1 ไร่ใช้ 1 เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ครับผมจะนำคุณผู้ชมมาดูการปลูกกะหล่ำปลีของเกษตรกรที่บ้านทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นจุดที่อยู่ มีความสูงเหนือจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,700 เมตรครับซึ่งเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งของบ้านทับเบิกครับมีทั้งนักท่องเที่ยวนะครับมาแวะ ชมวิวถ่ายรูปนะครับแล้วก็มีทั้งร้านค้าต่างๆนะครับที่จำหน่ายของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวนะครับว่ากันว่านะครับบ้านทับเบิกนี้นะครับเป็นแหล่งที่ปลูกกะหล่ำปลีที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วเราจะตามไปดูกันว่ากะหล่ำปลีที่นี่นั้น ปลูกแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับผลออกมาดีหรือไม่ที่สำคัญครับเป็นการปลูกกะหล่ำปลีที่ได้ใช้สารอินทรีย์นะครับโดยเฉพาะกอแก้วนาโนชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลนะครับเราตามไปดูกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรครับครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงไร่กะหล่ำปลีแล้วนะครับหลังจากที่เราเดินทางกันมาทั้งคืนนะครับออกจากกรุงเทพตั้งแต่ตี 2โดยประมาณนะครับขึ้นมาถึงทับเบิกแห่งนี้ประมาณ9 โมงเช้านะครับและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลนะครับเป็นกะหล่ำปลี ปลูกมานับร้อยร้อยไร่นะครับตอนนี้เป็นกะหล่ำปลีที่ปลูกและก็ได้ใช้สารสกัดอินทรีย์นะครับใช้ทั้งกอแก้วนาโนชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลนะครับเราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรกันเลยครับว่าใช้แล้วนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งชื่ออะไรนะ
ชื่อคุณฮือครับ
คุณฮือนะครับเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของสวนกะหล่ำนี่
สวนกะหล่ำนะฮะจริงๆแล้วปลูกกะหล่ำมานานหรือยัง
ปลูกมา25 ปีครับ
20 กว่าปีเหรอ
ครับ
20 กว่าปีที่ปลูกกะหล่ำมาปลูกเยอะไหม
ก็ปลูกแตงไร่อย่างนี้แหละตลอด
ทั้งปีเลย
3 ปีครับ
กะหล่ำนี่เขาปลูกกันปีกี่ครั้ง
ปีละสามถ้ามีน้ำอย่างเราเนี่ยก็ปีละ3 ครั้ง
ถ้ามีน้ำต้องใช้ระบบน้ำเข้าช่วย
ครับ
ปีประมาณ3 ครั้ง
ครับ ถ้าไม่มีน้ำก็ปีละ2
ถ้าไม่มีน้ำก็ปีละ 2อ๋อทีนี้ในแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
วิธีการปลูกกะหล่ำปียากไหม
มันไม่ยากครับปลูกง่ายๆครับ
ปลูกง่ายๆ แสดงว่าเราปลูกมานานนี่เราก็ต้องมีความเชี่ยวชาญเราถึงได้บอกว่าปลูกง่ายคนอื่นอาจจะมองดูว่าเอ๊ะกะหล่ำปลีมันปลูกยากไหมขั้นตอนเป็นยังไงบ้างการปลูกกะหล่ำปลี
ปลูกกะหล่ำปีมันก็เวลาเราถ่ายหมดแล้วก็
ครับ
ทำเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้เนี่ย
ไถยกร่อง
ครับ
ครับหลังจากนั้น
แล้วก็ขุดร่มแล้วก็เอาขี้ไก่มันใส่แค่ นิดเดียววางผืน
ใส่ขี้ไก่นิดหนึ่งเป็นการรองพื้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วเราซื้อเม็ดกระหล่ำมาหว่านหรือมาทำยังไงก่อน
เม็ดกระหล่ำเราก็ซื้อมาหว่านก่อนหว่านเป็นที่แล้วเราก็จัดถอนเป็นเบี้ยมาปลูก
หว่านเลยใช่ไหม อ๋อเราหว่านเป็นกล้าก่อนหลังจากนั้นเราก็เอากล้ามาที่อายุประมาณเท่าไหร่
1 เดือน
1 เดือนก็มาเป็นเบี้ยแล้วก็มาวางปลูก
ครับ
เรียงไปเป็นหลุมเลย
ครับ
นะครับหลังจากปลูกแล้วเราทำไงต่อ
ปลูกเสร็จแล้วเราก็ไม่ทำอะไรแล้วก็ฉีดยาอย่างเดียว
ฉีดยา
ครับ
นะครับ
ยาฆ่าแมลงแล้วก็เป็นฮอร์โมนอย่างนี้นะ
ครับผมฉีดนี่แปลงของคุณฮือเนี่ย แล้วไปรู้จักกับกอแก้วชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลยังไง
มันก็ดูแต่ข่าว โทรทัศน์
ดูจากทีวี
ครับ
จานดาวเทียม ช่อง
ช่อง42ครับ
42 ก็คือช่องกิฟต์ชาแนลนั่นเองนะครับดูแล้วเป็นไง
ดูแล้วก็ ที่ภาพที่เราเห็นดูจอทีวีนี่มันสวยครับ
ครับ
สวยเราก็ ซื้อมา
อ่าฮะ
ใช้เลย
อ่าฮะ
มาทดลองใช้อ่ะ
คือดูกับพืชชนิดอื่นที่ไปทีมงานไปถ่ายทำมาแล้วดูแล้วดีสวยงาม
ครับ
เราปลูกกะหล่ำปลีก็น่าจะใช้ได้ด้วย
ใช้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย25 ปี 20 กว่าปีที่เราปลูกกะหล่ำปลีเราใช้อะไรมามั่ง
มันก็ใช้ทุกอย่างเลย เป็น พวกไคโตซานพวก เราก็ใช้หมดแล้วมันไม่งามเลย
ใช้มาทุกและยี่ห้อ
ครับ
ไม่ประทับใจ
ครับ
หลังจากที่ว่าได้สั่งกอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลมาใช้2เกลอมหัศจรรย์ช่วยได้ไหม
ได้ครับผม ใช้แค่3 รอบนี่นะ มันงามที่สุดแล้ว
นี่ฉีดไปกี่ครั้ง
3
3 ครั้ง
ครับ
จริงๆแล้วคุณฮือปลูกทั้งหมดกี่ไร่
ก็ แถวนี้ก็ประมาณ6 ไร่อะ
ที่นี่ประมาณ6 ไร่การฉีดแต่ละครั้งใช้เยอะไหม
ครับ ใช้ครับ3 เมตร
3 เม็ดในถังน้ำกี่ลิตร
ถั ง200 ลิตร
ถัง200 ลิตรพื้นที่ประมาณ6 ไร่
ครับ
ใช้3 เม็ด
ยังไม่หมดเลย
กับน้ำ
ทีละเราใช้ยาไปแค่ขึ้นกว่าๆนี่แหละ
อ่าฮะ
ถังหนึ่งเราก็ใช้ไป2 รอบ
ถัง200 ลิตรใช้2 รอบ
ครับ
กี่วันฉีดครั้งครับ
ประมาณ10 วัน
ประวันฉีด10 วันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
อายุตอนนี้กระหล่ำที่มองเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนี่อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุก็2 เดือนครับ
ประมาณ2 เดือนแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วกระหล่ำอายุเนี่ยตั้งแต่ปลูกไปจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้ประมาณทักยา2 เดือนกว่าๆไปเนี่ยนะ
ตั้งแต่ปลูกมา
ครับ
แล้วมันจะเริ่มห่อตอนไหนที่มันจะเป็นหัวกระหล่ำอะ
ก็เป็นหัวกะหล่ำก็ เป็น ที่ ประมาณ2 เดือน อีก40 วันหรือ20 วันนี่นะ
ครับ2 เดือนเศษ
ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับใครที่ยังไม่เคยเห็นกระหล่ำนะครับก็จะเห็นใบนี่เขียวยังไม่เห็นหัวจริงๆนะจะห่ออยู่ข้างใน
ครับ
ซึ่งพอปลูกไปอายุประมาณสัก2 เดือนก็จะเริ่มห่อเป็นหัวและจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่
ครับ ก็ ประมาณสัก ถ้าแบบนี้ก็ประมาณสัก10 วันนี่นะ
หลังจาก2 เดือนก็ประมาณไม่เกิน3 เดือนก็เริ่มเก็บได้แล้ว
ครับ
กิโลละเท่าไหร่ล่ะ
เหลือแต่ตลับ
แล้วแต่ตลาด
ครับ
ตอนนี้ที่เขาซื้ออย่างเงี้ยแปลงด้านนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเก็บไปบ้างแล้ว
ครับ
ได้กิโลประมาณเท่าไหร่เขารับซื้อเราไปส่งเอง
อันนี้ก็ แถวที่เราเหมาเนี่ยก็ตกประมาณสัก8 บาทนะ
กิโลละ8 บาท
ครับ
ไร่หนึ่งได้ประมาณสักกี่กิโล
ไร่หนึ่งก็ตกครับ
คุณฮือที่บอกว่าปลูกกระหล่ำมาประมาณ25 ปี
ครับ
ครับแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์มาในท้องตลาดมาในแทบทุกชนิดแล้ว
ใช้หมดแล้วครับ
ใช้มาทุกอย่าง
ใช้มาทุกอย่างเลย
ผล
ไม่มีงาม
ไม่งาม
ครับ
ไม่ดี
ไม่เห็นผลเราฉีดหมดก็เหมือนเราไม่ฉีดเนี่ย
ฉีดหมดแล้วก็เหมือนกับที่เราไม่ฉีด แต่ว่า
แล้วผมมาใช้นาโนเนี่ยโอ้โห
ครับ แต่ใช้2เกลอมหัศจรรย์กอแก้วชนิด กอแก้วนาโนแคปซูลกับชนิดน้ำสองเกลอมหัศจรรย์ใช้แล้วเป็นยังไงมั่ง
ครับ มันใช้แล้วใช้คำแรกแล้วก็มัน ไม่ค่อยโตเท่าไหร่
นะฮะ
ใช้คำที่สองโอ้โห มาแล้วโอ้โหโตแล้วก็อันนี้เลยงามจัง
ครั้งแรกเนี่ยใช้แล้วเหมือนจะยังไม่มั่นใจ
ครับ
เอ๊ะว่ามันจะดีจริงหรือไม่
ครับ
ยังแค่แปลกหูแปลกตานิดๆหน่อยๆแต่พอครั้งที่สอง
คำที่สองเนี่ยโอ้โห โตไวจังเลย
โตไว
ครับ
ดีสวย
งามอะ
มันแตกต่างยังไงเรื่องความ
เลื่อน
งามความหัวมันจะใหญ่หรือว่ายังไง
เลือด ใบมันใหญ่
ครับใบเนี่ยใหญ่ใช่ไหม
ใบมันใหญ่ ครับ ใบใหญ่และใบก็มันยาวด้วย
เรื่องหนอนเรื่องแมลงมีมั้งไหม
ก็ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีมากวนใช่ไหมทำให้เราประหยัดไปอีก
ประหยัด ยาฆ่าแมลงด้วย
ประหยัดในเรื่องของยาฆ่าแมลง
ครับ
นะครับเรื่องน้ำหนักเรื่องหัวเรื่อง การเจริญเติบโตดีกว่า
ดีกว่า
25 ปีที่ใช้มาทุกตัวมาเจอตัวนี้แหละ
เจอตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย
เป็นอันดับหนึ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ใช้มาทุกยี่ห้อที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับเห็นบอกว่าใช้มานี่ขวดเนี่ยใช้เป็นคันรถ10 ล้อเลยนี่
เออ
ยังไม่ประทับใจ
<laughs> ยังครับ
มาเจอสองเกลอมหัศจรรย์ใช้ไปเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ
นะครับ
ใช้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย
ครับ
ชีวิตเราที่ทำมา25 ปีเนี่ยนะ
ครับ25 ปีที่ทำมาใช้มาแล้วทุกอย่างเพิ่งจะมาเจอนี่แหละที่ ช่วยได้
ครับ
และถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดครับที่ปลูกกระหล่ำปลูกพืชผักหลายชนิดนะครับใช้มาแล้วทุกอย่างทุกยี่ห้อไม่ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของราคาก็ไม่ค่อยได้ กระหล่ำปลีนะครับทับเบิกเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นแหล่งที่ปลูกมากที่สุดในประเทศไทยเลยว่างั้น
ปลูก ครับ ปลูก เป็นอาดาษที่ปลูกเยอะที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะ
เยอะที่สุดที่นี่
ครับ
นะครับทีนี้ในเรื่องของราคาครับ
ราคาก็อยู่ของตลาด ตลาดขึ้นเราก็ได้กำไรอยู่
ขึ้นกับกลไกของตลาดนะราคาจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นกับตลาด
ครับ ครับ
นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดปลูกพืชชนิดอื่นไม่ค่อยได้ราคานะครับลองดูว่ากะหล่ำปลีที่นี่อย่างเกษตรกรอย่างของคุณฮือปลูกประมาณ
6 ไร่นี่
6 ไร่แปลงนี้นะครับไร่หนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ไร่หนึ่งก็ถ้าราคาดีๆก็ ตกประมาณสัก200,000นั่นแหละแสนกว่า
ไร่เดียวเนี่ยนะ
ครับ
1 ต่อ 1 ไร่นะ
ครับ
แล้วคุณลือปลูกไปประมาณ6 ไร่
ก็ปลูกประมาณ6 ไร่นี่นะก็
ครับ6 ไร่เนี่ยปลูกกี่เดือนใช้เวลา3 เดือน
ไม่ 2-3 วันครับ
ไม่6 ไร่เนี่ยเราปลูกมาเนี่ย กะหล่ำกว่าจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ยประมาณ3 เดือน
ครับ
3 เดือน6 ไร่ไร่ละประมาณแสนกว่าบาทถึง 200,000 6 ไร่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ ถือว่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างเป็นกอบเป็นกำจริงๆนะครับปีนึงปลูกกี่ครั้งนะ2 ถึ
สอง ถ้า
ง 3 ครั้ง
ไร่ของเราเนี่ยเราปลูกปีละ3ครับ
ปีละ3 ครั้งคือที่ว่าปลูกได้3
ครับ
ครั้งเพราะว่าเรามีระบบน้ำช่วย
ครับมีน้ำ
คุณฮือนั้นปลูกกระหล่ำอยู่ทั้งหมดประมาณ6 ไร่
ครับ
นะครับราคาณปัจจุบันนี้ ประมาณกิโลละ
ประมาณ5 บาท
ประมาณ5 บาท1 ไร่นี้ได้ประมาณสักเท่าไหร่
1 ไร่นี่ก็ได้ประมาณทับแสนนี่เนี่ย
ไร่ละ100,000 บาทปลูก6 ไร่ก็600,000 บาทปีหนึ่งปลูก3 ครั้ง
ครั้ง3 ครั้ง
6 3 18ครับคุณผู้ชมครับ รายได้ปีละล้านกว่าบาทเกือบ2 ล้านบาทนี่เป็นรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกกะหล่ำปลีนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้ครับผมจะนำคุณผู้ชมมาทางภาคเหนือครับมาดูสวนมะนาวของเกษตรกรในเขตอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งปลูกมะนาวไว้ นับ10 ไร่นะครับและที่สำคัญคือเป็นมะนาวที่ได้ใช้สารสกัดอินทรีย์กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลครับที่เรียกว่า2เกลอมหัศจรรย์ครับผลของการใช้นั้นเป็นอย่างไรเรามาฟังเสียงจากคนดูแลกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสุภาพจันทิพย์นะครับเป็นคนดูแลสวนที่นี่นะครับ
คุณสุภาพ
ครับผม
เป็นผู้รับผิดชอบดูแลสวนมะนาว
ครับ ครับ
มะนาวนี่ปลูกไว้ทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณ10 ไร่ครับ
ประมาณ10 ไร่โอ้โหแต่ดูเหมือนเยอะนะ
ครับ ครับ
ครับเป็นพันธุ์อะไรครับ
มีมะนาวแป้น
ครับ
ครับแป้นแล้วก็มีพันธุ์ เขาเรียกว่าอะไรไรเม็ด ฮะ
มะนาวแป้นและก็มะนาวไร้เม็ด
ครับผม
นะฮะปลูกมานานยังนี่อายุของมะนาวตอนนี้
3 ปีครึ่งครับ
3 ปีครึ่ง
ครับผม
จริงๆแล้วมะนาวเนี่ยมันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตั้งแต่อายุขนาดไหน
ปลูกเริ่มแรกปลูกมันต้องประมาณ2 ปีฮะเก็บลูกได้
ประมาณ2 ปีแล้วก่อนหน้านั้นมันออกไหมล่ะ
ครับ ออกครับปลูกปุ๊บมันก็ออกละออกลูกครับ
ปลูกปุ๊บก็ออกอะ
ครับผม
เนื่องจากเราเอากิ่งตอนมาปลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะออกลูกเร็วขึ้นแต่ว่าไม่เก็บ
ครับ ไม่เก็บเราเอาลูกทิ้งไว้
ยังไม่เก็บไว้ เด็ดลูกทิ้งเลยเพื่อ
ครับ เพื่อให้ต้นสมบูรณ์
อ๋อ เพื่อให้ต้นสมบูรณ์ขึ้น ครับหลังจากนั้นพออายุได้ประมาณสัก2 ปี
2 ปี
ถึงจะได้เก็บผลผลิตขาย
เก็บผลผลิต ครับผม
ทีนี้การดูแลล่ะ การให้ปุ๋ยการดูแลการ ฉีดยาบำรุงอะไรต่างๆ
ครับปุ๋ยก็ประมาณครึ่งเดือนนะให้ครั้งหนึ่งแต่ยาพ่น อินทรีย์
ครับ
ก็ประมาณ7 วันพ่น
อ๋อ 7 ถึง
ครับผม
10 วัน
ครับ
ใช้ กอแก้วนาโน
กอแก้วนาโนครับ
อัตราการใช้
ครับ
มีหลายท่านที่ปลูกมะนาวแล้วบอกเอ๊ะกับมะนาวเนี่ยเขาใช้กันยังไง
ครับ
บอกนิดหนึ่ง
ครับมะนาวนี่ก็ใช้ถัง200 ลิตรนะครับใช้อยู่3
ครับ
แคปซูล
3แคปซูล
ครับ
กับน้ำ200 ลิตร
ครับผม
ชนิดน้ำกอแก้วน้ำ
ครับน้ำก็ประมาณ100 ซีซี
100 ซีซี
ครับผม
นะครับกับถังน้ำ200 ลิตร
200 ลิตร
200 ลิตร
แล้วก็3แคปซูล
3 แคปซูลอัดหนัก
3 แคปซูล
ฉีดได้มากน้อยแค่ไหนในพื้นที่ ถัง200 ลิตรเนี่ย
6 ถัง6 ถังนี้พ่น10 ไร่อะ
6ถัง
ครับ
นี่ของแท้เลย
1,200 ลิตร ครับผม
10ถังพื้นที่10ไร่เนี่ยใช้6ถัง ถังละ3เม็ดใช่ไหม
ครับถังละ3 เม็ดครับ
ถังละ3เม็ดกับ100 ซีซี
100 ซีซี
ครับผม
ครับก็เท่ากับ300-400 บาท
300 300-400 บาท
300 กว่าบาทต่อครั้งในการฉีด7
ครับผม
ถึง 10 วันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
หลังจากฉีดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดู ก็ดอก เห็นดอกมันขึ้นเยอะครับแล้วก็ลูกก็
การติดลูกกับการติดดอกที่ผมเดินดูมาเมื่อกี้เนี่ยมีทั้งลูกมีทั้งดอกอยู่เนี่ย
ครับ
นี่ได้มีเทคนิคมีวิธีการทำให้มีออกดอกตลอดทั้งปีไหม
ก็
กับแก้วอย่างเดียวอะ
ที่จริงๆนี่จะให้ออกนอกฤดู
ที่จริงนะอยากจะให้ออกนอกฤดู
ครับ
ตอนนี้เนี่ยปลายเดือนกุมภานะถือว่านอกฤดูหรือยังครับเนี่ย
ถ้ามัน
ลูกที่ยังเก็บได้ก็ยังมีอยู่
ครับที่มันออกดอกมันจะอยู่ในฤดูของมันครับมันเป็นหลงออกในฤดูของมัน
ครับ หลงออกในฤดูของมัน
ที่จริงนี่
ครับอ่ะไหนยังไงเอ่ย
ไอที่เห็นลูกนี่จะเป็นให้มันออกนอกฤดูครับ
ลูกเนี้ยนี่จะเก็บได้อีกเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ประมาณเมษาครับ
เอาเมษามันก็เป็นเรื่องดีดิ
ครับ
เขาบอกว่ามันมะนาวหน้าแรงนี่จะแพงใช่ไหม
แพงครับ
แต่เนี่ยรุ่นนี้อย่างเงี้ยจะออกตอนเมษาจะเก็บได้เมษาพอดีก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ครับ ครับ
ครับและที่ดอกที่กำลังติดอยู่
ดอกนี่มันเป็นในฤดูของมัน
อ๋อนี่เป็นในฤดู
ครับ
นะครับที่เห็นมาเนี่ยลูกนี่ยังมีอยู่เยอะเลย
ครับ
นะครับการใช้กอแก้วเนี่ยมันมีผลช่วยให้การติดลูกเพิ่มขึ้นไหมหรือว่าทำให้มันมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นไหม
ก็ รู้สึกมันจะติดดอกเยอะครับ
ติดดอกเยอะขึ้น ครับก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะเนี่ยมีดอกที่กำลังบานมีลูกเล็กๆที่ติดแล้วโอ้โหติดเป็นกระจุกเลยก็ว่าได้นะครับโอ้เยอะมาก
และข้อดีอีกอย่าง
ครับ
ไม่มีโรคแคนเคอร์
ไม่มีแคงเกอร์
ดูฮะไม่มีแคนเคอร์
ลูกกลมเกลี้ยง ไม่มีแคงเกอร์เป็นอย่างนี้ทั้งหมดไหม
ครับเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยครับ
ตอนนี้นี่พันธุ์อะไรเนี่ย
อันนี้มะนาว แป้นพิจิตรครับ
แป้นพิจิตรคุณผู้ชมครับนี่แป้นพิจิตรโอ้โหนี่มันเป็นข้อดีของแป้นพิจิตรหรือเปล่า
เป็นพิจิตร
ที่ทำไมต้นเล็กๆทำไมลูกเยอะจังอะ
ฮะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โหนี่ทั้งลูกทั้งดอกทั้งอะไรติดเต็มไปหมด อ้าวเชิญเลยครับไม่ต้องแวะนาน
ไม่ต้อง
<laughs> มันมีเยอะพื้นที่10 ไร่เดี๋ยวจะเดิน <laughs> ไม่หมด แป้นพิจิตรอย่างนี้แป้นพิจิตรใช่ไหม
ครับ
นี่ออกเมษาหมดเลย
โอ้โหนี่
ออกเมษา
ออก
มีนาเมษา
อ๋อที่ยังเป็นลูกเนี่ยโอ้โหนี่ยังดอกก็ยังติดอยู่เลยครับ
ครับ
ลูกเล็กลูกโตเนี่ยนี่ดอกนะครับคุณผู้ชมนี่ลูกอีกนี่ฮะยังติดอยู่เนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ยนี่มีดอกติดอยู่เห็นไหมออกทั้งช่อเลย
ทำไมออก
นี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ผมฉีดไปประมาณ3 ครั้งครับ
นี่ประมาณ3 ครั้งแล้วโอ้
3 ถึง 4 ครั้งนะฮะ
3 ถึง 4 ครั้งโอ้โหนี่ด้านนี้ โอ้โหนี่ดีเจมาจับอะไรแล้วเนี่ย
เหมือนไม่ใช่มะนาว
โอ
โอ้ออกจ้ริงๆเลยนะ
ฮะโอ้โหนี่เป็นกระจุกอย่างนี้เลย
โอ้โห
อันนี้จะเป็นพันธุ์ทวาย
พันทวาย
ครับถ้าทวายนี่มันจะเป็นกระจุก
อ๋อ
ฮะมันจะออกเป็นกระจุก
อ๋อพัน
อ๋อ
แต่
ทวาย
ไอ้โรคแคนเคอร์จะชอบหน่อยต้นนี้
อ๋อ
แต่ใช้กอแก้วนาโนไม่มี
ไม่มี นี่ไงดูได้ลูกกลมเกลี้ยงลูกสวยงามดูดินี่ยังมีการตอนกิ่งเขาอีกนะ
ครับตอน
จะขยายพันธุ์อีกออกโอ้โหนี่ ถ้าดูเนี่ยที่กำลังติดดอกอยู่คุณผู้ชมฮะ นี่กำลังติดลูกอยู่ นี่เลยครับ ที่ออกมาต่อเนื่อง <coughs> โอ้โหนี่เยอะเยอะ
เยอะครับ
ครับเยอะโอ้โหเยอะนี่ติดดอก เยอะมาก <coughs> มีทั้งลูกมีทั้งดอก พร้อมกัน
ครับ
เป็นมะนาวพันธุ์หลายเม็ด
หลายเม็ด เมื่อก่อนนี่ไม่ได้ใช้นี่ลูกไม่เยอะนะฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยนะ
ครับ ครับมีไม่ค่อยเยอะ
เมื่อ 2 เดือน3 เดือน2 เดือนกว่าๆที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ยังไม่เยอะเท่านี้
ครับ
พอพ่นกอแก้วไปแล้ว
ตั้งแต่ฉีดกอแก้วมาเนี่ยติดลูกมาเนี่ยฮะ
ก็ ติดลูกติดดอกเยอะ
ครับจริงๆแล้วผมก็บอกอยู่ตลอดว่ามะนาวเนี่ยถ้าหากว่าต้องการทำนอกฤดูไม่ต้องไปเร่งอย่างอื่นเลยครับใช้กอแก้วนาโนฉีดเป็นระยะระยะผลมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยติดลูกมาตลอดทั้งปี
ครับ
มีทั้งลูกมีทั้งดอกออกเก็บได้ตลอด